คนเกิดวันพุธค่ะฟังดีๆนะคะคนเกิดวันพุธนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนคนเกิดวันพุธตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนดวงจะเป็นอย่างไรนะคะเขาบอกดวงการงานค่ะเริ่มมีสัญญาณเตือนเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ดีมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญส่งผลให้คุณมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าในหน้าที่การงานคนเกิดวันพุธฟังดีๆค่ะแสดงว่าดวงมาแล้วดวงเปิดฟ้าเปิดนะคะช่วงระหว่างนี้อยากจะสมัครงานอยากจะได้งานใหม่หรืออยากจะทำอะไรก็ตามนะคะรีบเลยค่ะรีบ launch resume นะคะรีบส่งไปสมัครงานเลยนะคะจะมีโอกาสดีในช่วง15วันจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะเขาบอกดวงเปิดมีโอกาสได้รับงานใหม่มีโอกาสได้ในเรื่องของงานใหม่เงินใหม่มีโอกาสได้ปรับตำแหน่งเดิมนะคะเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของงานใครที่กำลังจะลงทุนเรื่องของออนไลน์ใครที่จะทำธุรกิจต่างๆหรือจะเริ่มหาอาชีพเสริมเนี่ยช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะเพราะเขาเชื่อว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะในช่วง15วันนี้นั้นดวงการงานถือว่าดีค่ะ นะคะมาสู่การเงินนะคะดวงการเงินของคนเกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนฟังนะคะเขาบอกดวงการเงินเป็นช่วงที่ดีของการเงินค่ะนะคะโชคในการเงินยังพอมีอยู่จะได้จับเงินก้อนโตมีลาภลอยแบบฟุกๆโดยที่คุณเองก็ไม่ทันตั้งตัวดวงการเงินอุ้ยไทยวันนี้วันอะไรอ่ะวันที่16เนาะวันนี้วันที่16นะคะลองดูดีๆค่ะคนที่เกิดวันพุธลองดูดีๆค่ะเขาบอกใกล้ตัวเนี่ยนะคะของคุณเนี่ยอาจจะโชคดีได้ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถเลขที่บ้านท้ายเบอร์โทรศัพท์ว่ากันไปลองดูฮะจะมีตัวเลขที่เหมาะทำให้คุณเนี่ยโอกาสวันพุธในช่วงระหว่าง15วันนี้ฮะจะมีโชคดีมาแบบฟุกๆส่วนดวงการเงินฮะก็ยังมีโอกาสดีๆมีการปรับเปลี่ยนและมีโอกาสจับเงินก้อนโตหรือมีโอกาสได้เงินที่เป็นก้อนเข้ามาก่อนหรือใครก็ตามที่ในเรื่องของการเงินทำเรื่องของสถาบันการเงินเอาไว้ทำเรื่องซื้อรถซื้อบ้านอนุมัติได้ง่ายมากนะคะดังนั้นช่วงจังหวะนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธดีค่ะไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะใน15วันนี้แต่วันที่16จนถึง30สิ้นเดือนนี้ค่ะนะคะดวงความรักนะคะของคนเกิดวันพุธค่ะดวงความรักของคนเกิดวันพุธนะคะถ้าเกิดอยากรู้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะกดดาวกดทุกสิ่งอย่างที่จะกดค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันค่ะเขาบอกดวงความรักคนที่เกิดวันพุธเนาะคนโสดค่ะความสัมพันธ์ไม่พัฒนานะคะสถานภาพคลุมเครือแนะนำให้ ลองหาโอกาสถามหาความชัดเจนจากอีกฝ่ายนะคะแสดงว่าคนโสดนะคะความรักใน15วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเจอของแข็งเขาแล้วล่ะค่ะนะคะเราเจอตอแล้วนะคะคำว่าเจอตอคือสะดุดตอแล้วค่ะนะคะเรากำลังจะเจอตัวพ่อตัวแม่ของความรักนะคะที่เราจะต้องดูดีๆช่วงจังหวะนี้คนโสดอาจจะเจอคนเจ้าชู้นะคะช่วงจังหวะนี้เราเจอคนโสดที่กำลังจะเจอสิ่งต่างเราอาจจะเจอคนมีเจ้าของแล้วเขาไม่พูดเขาเป็นนายสถานีเก่าไงเขาสามารถแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้หมดเลยโดยที่เราไม่รู้นะคะดังนั้นภายใน ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนค่ะนะฮะต้องดูดีๆค่ะนะคะเพราะว่าคือต้องถามความชัดเจนค่ะเพราะคนโสดอาจจะเจอคนที่ไม่ชัดเจนนั่นเองหรือคนที่กำลังจะเข้ามาใน15วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะเราจะเจอนายสถานีเก่าใครเข้าใจคำว่านายสถานีเก่าไหมเข้าใจไหมนายอ้าวเธอไม่เข้าใจหรอนายสถานีเก่าคือคนที่สับหลีกรถไฟไงนายสถานีอ่ะคนที่แบบปั๊บไม่ให้ชนกันนะฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับแบบเนี้ยเขาเรียกนายสถานีเก่านะคะคือเขาจะเมเนจเก่งนั้นคนโสดช่วงนี้หยุดคันก่อนเลยค่ะใจเย็นๆนะคะคุณอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วหรือคุณอาจจะเจอคนที่แบบประมาณเก่งเรื่องการเมเนจคนแต่เขามีแฟนอยู่แล้ว4คนคุณจะกลายเป็นซ้อ5ทันทีต้องระวังนะคะดังนั้นหยุดค่ะนะคะสำหรับคนโสดช่วงระหว่างจนถึงสิ้นเดือนนี้ความรักสำหรับคนโสดไม่ดีแน่นอนนะคะส่วนคนมีคู่ค่ะนะคะเขาบอกว่า ต้องเอาใจใส่เรื่องของความรักเป็นพิเศษค่ะเพราะคนที่มีคู่เนี่ยต้องบอกแบบนี้นะคะคนที่เกิดวันพุธโดยส่วนใหญ่เป็นคนเอาใจใครไม่เป็นอยู่แล้วล่ะคนที่เกิดวันพุธโดยส่วนใหญ่พูดจาผงผางอยู่แล้วแต่เจตนาดีฟังดีนะคะแต่เจตนาดีคือเป็นคนดีอะแต่เพียงว่าพูดไม่เป็นนะดังนั้นความรักค่ะนะคะสำหรับคนที่มีคู่โดยเฉพาะคนเกิดวันพุธเนี่ยความรักบางทีเรื่องคำพูดสำคัญคือบางที คำพูดน้ำคำเนี่ยเราเป็นคนตรงไงบางทีคนที่ฟังก็จะรู้สึกว่าแบบมันสะเทือนนิดนึงอ่ะดังนั้นคำพูดดูดีๆสำหรับคนมีคู่ต้องปรับตัวหรือปรับความเข้าใจหรือว่าคุยกันให้มากขึ้นแล้วจะผ่านพ้นไปได้จะได้ไม่ทะเลาะวิวาทกันจนถึงสิ้นเดือนนะคะส่วนสุขภาพไม่น่ากังวลใจค่ะยังมีสุขภาพที่ดีอาจจะแค่แบบปวดเมื่อยตามตัวมีความรู้สึกว่าเราเองเราแบบเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้เล็กน้อยไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนสุขภาพยังดีค่ะดังนั้นไม่ห่วงนะคะในส่วนคนเกิดวันพุธค่ะนะคะ